อรุณสวัสดิ์ทุกคนเกมที่เราจะมารีวิววันนี้ก็คือ IT'S A Wonderful World หรือในชื่อภาษาไทย สร้างโลกมหัศจรรย์ เกมนี้มีฉบับที่เป็นภาษาไทยแล้วก็คือเป็นภาษาไทยเลยโดย Dice Craft เขาผลิตออกมาเกมนี้ แล้วก็เขามี promo แถมมาให้ด้วยนะในกล่องเอ๊ะไม่ใช่ในกล่อง แถมมานอกกล่องแต่มี promo มาด้วยแน่นอนคือซื้อปุ๊บแล้วก็จะได้ promo ไป ก็ธีมนี้มีเกมนี้มีธีมเกี่ยวกับที่เราจะต้องสวมบทบาทเป็นผู้นำของอาณาจักรนี่ ในการ์ดนี้จะเป็นการ์ดอาณาจักร ซึ่งแต่ละคนในกล่องจะมีอยู่ 5 ใบ เพราะฉะนั้นเราจะเป็นผู้นำของอาณาจักรนี้ แล้วแต่ละอาณาจักรก็จะผลิตทรัพยากรได้แตกต่างกัน มีความสามารถที่แตกต่างกัน เราจะเป็นผู้นำแบบไหนสายทหาร หรือจะเป็นผู้นำแบบนายทุน แล้วก็เลือกเล่น ในเกมเนี่ยเขาก็จะบอกให้เราเล่นด้าน A หรือจะเล่นด้าน B ต้องเล่นเหมือนกันนะ นี่ แล้วก็ promo ก็คืออาณาจักรที่เป็นแบบ C นี่จะมีมากับตัวฉบับที่เป็นภาษาไทยหรือสร้างโลกมหัศจรรย์ นี่ธีมเกมนี้มีแค่นี้แล้วที่เหลือเราจะเป็นเรื่องของการสร้างเมือง ตัว mechanic ของเกมที่มีความน่าสนใจก็คือเรื่องเป็นการ์ด draft ซึ่งถ้าใครคุ้นเคยกับเรื่องของเกม Seven Wonder หรือ 7 สิ่งมหัศจรรย์ หรือจะเป็นพวก Century อารมณ์เราว่ามันคล้ายๆกับเกมประมาณนั้น เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นเกมนี้ซึ่งง่ายมากๆ แล้วเดี๋ยวเรามาว่ากันว่าตอนจบความรู้สึกที่เล่นแล้วมันเป็นยังไง ประกอบกระดานไว้ตรงกลาง วางโทเค็นในพื้นที่เก็บทรัพยากรตามเครื่องหมายของแต่ละสี สีเทา สีดำ สีเขียว สีเหลือง และสีน้ำเงิน วางโทเค็นตัวละครไว้บนพื้นที่เก็บตามรูป และวางคริสตัลเลียมหรือว่าโทเค็นสีแดงเอาไว้ตรง พื้นที่เก็บ สีแดง สับกองการ์ดพัฒนาเอามาคว่ำไว้ด้านบนเพื่อสร้างเป็นกองจั่ว พื้นที่อีกอันหนึ่งจะเป็น พื้นที่สำหรับทิ้งการ์ด วาง round marker ไว้ที่รอบที่ 1 ที่ round marker จะมีบอกว่ารอบที่ 1 กับรอบที่ 3 วนทางไหน แต่ถ้าเมื่อเราเล่นไปที่รอบที่ 2 ให้กลับด้าน จะเห็นว่ารอบที่ 2 กับรอบที่ 4 จะวนไปอีกด้านหนึ่ง การ์ดอาณาจักรจะมีด้าน A และ ด้าน B แจกให้กับผู้เล่นแต่ละคน ซึ่งผู้เล่นแต่ละคนที่ได้การ์ดอาณาจักรจะต้องเล่นด้านเดียวกันทั้งหมดคือ A เหมือนกันหรือว่าเล่น B เหมือนกัน แจกการ์ดพัฒนาจากกองจั่วให้กับผู้เล่นแต่ละคนคนละ 7 ใบ ผู้เล่นแต่ละคนจะมีพื้นที่การเล่นดังนี้ อาณาจักร พื้นที่การ์ดที่สร้างแล้ว พื้นที่ก่อสร้าง และพื้นที่ draft การ์ด 1. ขั้นตอนการ draft การ์ดให้ผู้เล่นหยิบการ์ดในมือ 7 ใบ เลือกมา 1 ใบแล้วคว่ำไว้ตรงด้านหน้าของตัวเอง เสร็จแล้วการ์ดที่เหลือให้ส่งไปทางด้านซ้ายหรือด้านขวาโดยดูจากรอบที่เล่น ถ้าเป็นรอบที่ 1 หรือรอบที่ 3 ให้ส่งไปทางด้านซ้าย แต่ถ้าเป็นรอบที่ 2 หรือรอบที่ 4 ให้ส่งไปทางด้านขวา ผู้เล่นแต่ละคนจะได้กองการ์ดชุดใหม่จากผู้เล่นทางด้านข้าง เปิดการ์ดที่ตัวเอง draft ไว้พร้อมๆกันทุกคน แล้วเอาไปวางไว้ตรงพื้นที่ draft การ์ดของตัวเอง ให้ผู้เล่นหยิบการ์ดชุดใหม่ที่ได้มาจากผู้เล่นทางด้านข้าง draft 1ใบ และส่งต่อไปให้กับผู้เล่นทางซ้ายมือ ผู้เล่นทุกคนเปิดการ์ดพร้อมๆกัน เอาไปไว้บนพื้นที่ draft การ์ด ผู้เล่นจะเล่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าทุกคนจะ draft การ์ดได้ครบ 7 ใบ ขั้นตอนการวางแผน ผู้เล่นทุกคนจะทำขั้นตอนการวางแผนพร้อมๆกัน ให้ผู้เล่นเลือกการ์ดจากการ์ดที่อยู่ในพื้นที่ draft เอาไปทำการก่อสร้างหรือแปรรูป การก่อสร้างให้ผู้เล่นสังเกตด้านบนมุมซ้ายของการ์ดแต่ละใบ จะมีค่าใช้จ่ายหรือทรัพยากรที่ใช้ในการก่อสร้างอยู่ ส่วนการแปรรูปให้สังเกตที่มุมด้านล่างขวา จะเป็นทรัพยากรที่เราจะได้รับถ้าเราเอาการ์ดใบนั้นไปแปรรูป การก่อสร้างให้เลื่อนการ์ดเอาไปไว้อยู่ในพื้นที่ก่อสร้าง ส่วนการ์ดที่เหลือที่ไม่ใช้ให้เอาไปแปรรูป เพราะฉะนั้นผู้เล่นจะได้สีเทาและสีดำ สีเทา3อันและสีดำ1อัน ให้เอาการ์ดไปไว้อยู่ที่กองทิ้ง และหยิบทรัพยากรจากบนกระดาน ทรัพยากรที่ได้ให้เลือกวางว่าจะไว้อยู่บนการ์ดที่กำลังก่อสร้าง เพราะว่าถ้าวางครบจะถือว่าเราสร้างการ์ดใบนี้สำเร็จ แต่ถ้าไม่วางอยู่บนการ์ดที่กำลังก่อสร้าง ให้เอาไปไว้อยู่บนอาณาจักร เมื่อครบ 5 เม็ดเราจะสามารถเปลี่ยนเป็นคริสตัลเลียมหรือสีแดงได้ 1 อัน เมื่อสร้างเสร็จ ให้เอาทรัพยากรไปคืนบนกระดาน ส่วนการ์ดที่สร้างเสร็จให้เอาไปไว้ต่อด้านบนของการ์ดอาณาจักร ขั้นตอนการผลิต ผู้เล่นทุกคนจะผลิตไปพร้อมๆกัน ทรัพยากรจะถูกผลิตจากด้านซ้ายสุดไปยังด้านขวาสุดตามลำดับ โดยเริ่มจากทรัพยากรที่เป็นสีเทาหรือสีขาวก่อน ให้ดูที่การ์ดอาณาจักรของตัวเองว่าเราสามารถผลิตทรัพยากรสีเทาได้จำนวนเท่าไหร่ การ์ดอาณาจักรและการ์ดที่เราสร้างสำเร็จ ผู้เล่นผลิตสีเทาได้2อัน ได้2อัน ให้ผู้เล่นเลือกว่าทรัพยากรที่ผลิตได้ จะเอาไปวางไว้อยู่บนการ์ดที่กำลังก่อสร้างหรือวางไว้อยู่บนอาณาจักร ถ้าเอาไปวางอยู่บนพื้นที่ก่อสร้างเมื่อไหร่ แล้วทำการ์ดนี้ได้สำเร็จหรือก่อสร้างสำเร็จครบตามเงื่อนไข ทรัพยากรเอาไปคืนบนกระดาน ส่วนการ์ดที่ได้ให้เอามาต่อทางด้านบน ในระหว่างการผลิตให้สังเกตที่ด้านบนของแต่ละสี ยกตัวอย่างเช่นสีเทา ผู้เล่นคนไหนที่ผลิตทรัพยากรในสีนั้นได้มากที่สุด จะได้โทเค็นตามรูปที่อยู่ด้านบน สมมุติว่าผู้เล่นคนนี้ผลิตสีเทาได้มากที่สุด คือผลิตได้2อัน ก็จะได้โทเค็นนายทุน1อัน ผลิตทรัพยากรสีดำ เลือกวางว่าจะวางบนพื้นที่ก่อสร้างหรือวางที่อาณาจักร ผลิตทรัพยากรสีเขียวได้2เม็ด ผลิตทรัพยากรสีเขียว 2 เม็ด ตรงนี้ไม่มีที่วาง เอาไปวางบนอาณาจักร สมมุติว่าผู้เล่นคนนี้ผลิตสีเขียวได้มากที่สุด สามารถเลือกได้ว่าจะเอาโทเค็นนายทุนหรือโทเค็นนายพล ก็คือโทเค็นสีแดงหรือสีฟ้า สมมุติว่าเลือกโทเค็นนายทุน ผลิตทรัพยากรสีเหลือง ไม่มีสีเหลืองเลยก็ผลิตไม่ได้ ผลิตทรัพยากรสีฟ้าได้สีฟ้า1อัน ผู้เล่นสามารถที่จะเปลี่ยนทรัพยากรของตัวเอง 5 อันให้กลายเป็นคริสตัลเลียมหรือว่าทรัพยากรสีแดงได้ตลอดเวลาที่อยู่ในเกม แต่ในตอนจบเกม ถ้ามีทรัพยากรเหลือ ควรเปลี่ยนให้เป็นสีแดง เพราะทรัพยากรอื่นๆจะไม่สามารถที่จะเอาเก็บไว้ในรอบถัดไปได้ การ์ดที่อยู่ในพื้นที่ก่อสร้าง บางใบจะมีโบนัสที่อยู่ทางด้านบนด้วย สมมุติว่าเราอยู่ในขั้นตอนการผลิตสีน้ำเงิน เมื่อผลิตสีน้ำเงินได้1อัน การ์ดใบนี้ก่อสร้างสำเร็จ เราจะได้โบนัสก็คือได้คริสตัลเลียมหรือว่าทรัพยากรสีแดง1อัน ให้เอาไปไว้อยู่บนการ์ดอาณาจักร จะสังเกตว่าการ์ดที่ใช้ในการก่อสร้างบางใบจะมีสัญลักษณ์รูปโทเค็นอยู่ นั่นหมายความว่าการ์ดใบนี้จะต้องใช้โทเค็นที่อยู่ในรูปตามจำนวนเพื่อเป็นการก่อสร้าง สมมุติว่าตอนนี้เป็นขั้นตอนการผลิตทรัพยากรสีน้ำเงินหรือเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้ว อาณาจักรนี้ผลิตสีน้ำเงินได้3อัน ยังขาดโทเค็นสีน้ำเงินอีก1อัน แล้วก็ขาดโทเค็นนายพลหรือโทเค็นสีแดง ใช้โทเค็น1อัน ทรัพยากรสีแดงสามารถใช้แทนสีอะไรก็ได้1อัน แต่ไม่สามารถแทนโทเค็นได้ เพราะฉะนั้นก็จะครบตามเงื่อนไข ถือว่าการ์ดนี้สร้างสำเร็จ เมื่อสร้างเสร็จจะได้โบนัสก็คือสีแดงอีก2อัน หรือคริสตัลเลียม2อัน ซึ่งความสามารถของการ์ดใบนี้คือ ตอนจบจะได้10คะแนน และในระหว่างขั้นตอนการผลิต จะได้สีเขียวตามจำนวนการ์ดสีฟ้าที่เรามีอยู่ เมื่อผลิตทรัพยากรสีน้ำเงินเสร็จ เกมจะจบรอบ ให้เลื่อน round marker ไปยังรอบถัดไป รอบที่2 จะวนไปทางขวา หรือ draft การ์ดไปทางด้านขวา เริ่มรอบใหม่โดยการแจกการ์ดให้กับผู้เล่นแต่ละคนคนละ7ใบ แล้วก็เริ่มทำการ draft การ์ดต่อ เมื่อจบรอบแล้ว การ์ดที่ยังสร้างไม่เสร็จ เราจะสามารถเก็บเอาไว้สร้างต่อในรอบถัดไปได้ เราจะเล่นอย่างนี้ไปจนครบ4รอบ เมื่อเล่นรอบที่4จบ ให้นับคะแนนผู้เล่นที่มีคะแนนมากที่สุดจะเป็นผู้ชนะของเกมนี้ การนับคะแนนในตอนจบเกมให้เริ่มจากการนับคะแนนพื้นฐานหรือคะแนนที่นับง่ายที่สุดก่อน 4 คะแนนบวก1เป็น5บวก10เป็น15 นับคะแนนจากคอมโบ 1 คะแนนตามจำนวนการ์ดสีดำที่มี 1 ใบ 2 ใบได้อีก 2 คะแนน 3 คะแนนตามจำนวนการ์ดสีน้ำเงินที่มี 1 2 3 ได้อีก 9 คะแนน นับคะแนนของนายพลหรือโทเค็นสีแดง 1 2 3 และคะแนน combo ของสีแดงก็คือ มี 2 อันก็คือ 2 คูณจำนวนโทเค็นสีแดงที่มี 2 คูณ 3 เป็น 6 คะแนนของนายทุน 1 2 3 ไม่มี combo ของนายทุน เมื่อรวมคะแนนแล้วผู้เล่นที่มีคะแนนมากที่สุดจะเป็นผู้ชนะ แต่ถ้ามีคะแนนรวมเท่ากัน ให้ดูจากจำนวนการ์ดที่อยู่บนอาณาจักร ใครมีมากที่สุดจะเป็นผู้ชนะ ถ้ายังคงเท่ากันอีก ให้ดูต่อไปที่โทเค็นตัวละคร ใครมีโทเค็นตัวละครมากที่สุดจะเป็นผู้ชนะ แต่ถ้าสุดท้ายแล้วยังเท่ากันอีก ทุกคนจะได้ชัยชนะร่วมกันสำหรับการเล่น 2 คน เวลาแจกการ์ดจะแจกให้ผู้เล่นคนละ 10 ใบ แต่เวลา draft การ์ดทุกคนจะ draft ได้แค่คนละ 7 ใบเท่านั้น ที่เหลืออีก 3 ใบให้เอาไปทิ้งไว้ที่กองทิ้ง เป็นยังไงกันบ้างกับ IT'S A Wonderful World หรือสร้างโลกมหัศจรรย์ เกมนี้ส่วนตัวเราคิดว่าเอาอารมณ์ที่เล่นเลยหลังจากเล่นจบเนี่ยเราคิดว่าเฮ้ยแม่งเหมือนแบบ Seven Wonder บวกกับ Century คือ Seven Wonder เพราะว่าแม่งมี draft การ์ด7ใบเว้ย <laughs> คือเกมเป็น draft การ์ดเนาะแล้วก็หยิบ7ใบแล้วก็ ส่งไปส่งมาเซตตามเซตของตัวเองสร้างเมืองของตัวเอง แต่ว่าส่วนที่เราคิดว่ามันมีความที่แตกต่าง แล้วก็มีความสนุกก็คือว่าในระหว่างเกมเนี่ย เราสามารถพอเราบิวได้เนี่ยเพราะว่าขั้นตอนการผลิตเนี่ยมันผลิต 1 2 3 4 5 เรียงตามสีไปขาวดำเขียวเหลืองน้ำเงินอย่างเงี้ยผลิตขาวเสร็จ ถ้าเราการ์ดนั้นน่ะเราการ์ดผลิต เราสร้างการ์ดนี้เสร็จได้ปุ๊บเฮ้ยการ์ดนี้แม่งมาผลิตสีเพิ่มให้เราได้อีกในระหว่างรอบนั้นอีกเฮ้ยโอ้โห combo มันก็มาปุ๊บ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 อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันทำให้เราได้คะแนนได้ combo ได้แบบ มี หลากหลายเรียกว่าอย่างนี้ละกัน แล้วเราก็ต้อง เซตทำ set collection ของตัวเองให้ดีๆเกมนี้เราเลยหยิบมาเล่นที่เป็นแบบโซโล่บ่อยมากๆ แล้วในโซโล่เนี่ยมันมีแบบที่เป็นเนื้อเรื่องอ่ะจริงจริงๆก็ยังไม่ได้ลองที่เป็นแบบเนื้อเรื่องนะเล่นแบบโซโล่คนเดียวอย่างเดียว ยังไม่ได้ลองแบบโซโล่ที่เป็นเนื้อเรื่อง แต่ดูแล้วก็เออมันดีความน่าสนใจดี เพราะนั้นคือมองในมุมของความที่จะหยิบมาเล่นบ่อยๆอ่ะเกมนี้มันน่าจะได้หยิบมาเล่นบ่อยๆแน่นอน แล้วยิ่งในช่วงที่แบบหลายๆคนอาจจะยังอยู่บ้านคนเดียวอยู่ หรือยังไม่ได้ออกไปไหนก็ ถ้ามีติดไว้ก็ดูน่าสนใจ ต้องไปลองหากันดู คิดว่าทุกคนคงชอบเหมือนเราแล้วเราเจอกันใหม่ในเกมถัดไปบาย